เวลาเอา วัวเข้าคอกนะคะ ไป กำลังเอาวัวเข้าคอกนะคะ คลิปนี้ ไป เวลา 5 โมงแล้ว เอางัวเข้าคอก ไป ไป คลิปนี้กำลังจะเอางัวเข้าคอกนะคะ คลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ